สำหรับคุณนิกกี้ณฉัตรกับคุณก้อย
อ่า อ๋อ สายฮาสาย entertain
ใช่สองคนนี้เนี่ยทำงานด้วยกันอยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
moment ใน Instagram เนี่ยจะมี moment ฮาๆออกมาอยู่เรื่อยๆ
ใช่แน่นอนเลย
ต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวนี้คุณนิกกี้เนี่ยเขาชอบรถถูกไหม
แน่นอน
เขาแบบว่าแบบชอบซื้อรถหรู คือทำงานขยันหาเงินก็ซื้อมาแบบอุ๊ยชอบแบบรถรถรถนั้นรถนี้
ค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าเขาขยันทำงานมากจนสามารถซื้อบ้านและรถด้วยตัวเองได้อืม
จริง ค่ะแต่ว่าล่าสุดค่ะ ต้องบอกว่าขอลารถหรูสุดที่รักแล้ว
อ้าวทำไมล่ะ
ประกาศขายดีกว่า คือก็ไม่รู้นะเหตุผลส่วนตัวเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ทีนี้ค่ะเขาออกมาโพสต์ภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะ มันจะเป็นภาพที่แบบคุณนิกกี้เนี่ยเขากอดรถคู่ใจ แล้วก็มีคุณก้อยเนี่ยยืนอยู่ข้างๆ เขียนแคปชั่นสั้นๆว่าลาก่อนลูกรัก คุณก้อยก็เลยเข้ามาคอมเมนต์
ค่ะ
บอกว่าเอาเงินมาโปะบ้านดีไหมจ๊ะอ่ะ
อ่าแต่เดี๋ยวถ้าโปะบ้านเราจะเอาอะไรกันขับล่ะคะ
อ่ะเข้าใจเพราะว่ามันมีแบบสองฝั่งสองฝ่าย คือคุณนิกกี้เนี่ยเขาอาจจะแบบว่าแบบว่าผ่อนเรื่องบ้านอยู่ด้วย
ใช
สร้างบ้านแล้วก็รถด้วยอะไรอย่างนี้
่
ทีนี้เนี่ยคุณก้อยก็แนะนำว่าเอ้ยเรื่องบ้านดีกว่า ถ้าเป็นคุณรถกับบ้านเอาอะไร
รถ
รถเหรอ
ใช่
ทำไม
อ้าวฉันชอบขับรถอะ
<laughs> คือต้องมีรถขับ
ใช่ค่ะ
อ๋อชอบแบบสายหรูๆอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อใส่หรูใส่ซิ่ง
ถ้าเป็นดิฉันดิฉันชอบโปะบ้าน
อ๋อฉันเชียร์นะเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่
โอ้เฟอร์รารี่ด้วยหนึ่ง
แลมโบกินีแลมโบกินี
อ่าทีนี้คุณนิกกี้บอกว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะเอาโอนเงินมาให้ผมด้วยนะครับ เรื่องโปะบ้านหรืออะไรรถก็แล้วแต่นะอ่าคอมเมนต์นะคะของคุณผู้ชมแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆแฟนๆอะไรต่างๆเนี่ยคือเข้าไปคอมเมนต์ว่าอยากเห็นลูกคนใหม่จังเลย
ค่ะ
คือเขาไม่รู้ไงว่าแบบเฮ้ยจะซื้อรถหรือว่าจะโปะบ้าน
อ่า
อ่าแล้วนี้บางคนบอกว่ารถที่ใช้จีบพี่ก้อยโชคดีนะบ๊ายบาย <laughs> อ่าแล้วก็มีบอกว่าเลยต่อนายน้อยทำงานไปเรื่อยๆเก็บเงินใหม่ครับแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเองเฟอร์รารี่สำหรับคนขยันรอเราอยู่เหมือนคุณเลยเชียร์เหมือนกันเลย
บา ย ใช่ เฟอร์รารี่รอเราอยู่
เออแล้วก็บอกว่านายน้อยครับ เรื่องนี้ผมเห็นด้วยกับนายหญิงนะครับ ว่าช่วงมีเงินเนี่ยต้องรีบโปะครับอ่า
อ่าสองเสียงแล้วนะ
สองเสียงคุณผู้ชมคิดยังไง เอาลูกคนใหม่หรือว่าโปะบ้านดีกว่า
นั่นสิ
คอมเมนต์บอกเราได้นะคะสำหรับเรื่องราวนี้โอ้โห
ค่ะ